สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สอง พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะ ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะ สีดำเหลืองนะครับ คันนี้นายช่างของเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แบตใส่น้ำมันนะฮะ แล้วก็ตรวจเช็ครอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะ อยากได้แค่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเดือนพฤษภานะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะฮะค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเลือกส่งสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็มี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะฮะ แล้วก็ยาวสุด สี่ ปีนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะฮะ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ดาวมากก็จะส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับผมนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะฮะ ก็จะมีสีดำเหลืองตัวนี้นะครับ สีน้ำเงิน สีแดงนะฮะ สีขาวน้ำเงิน แล้วก็สีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเหลืองใหม่นะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ถังน้ำมันในจุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร หัวฉีด ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ เครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ เงินผ่อนเครดิตดี ดาวเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออกรถได้เลย ค่างวดก็ส่งยาวสุด สี่สิบแปด งวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สีดำเหลืองใหม่นี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินสดนี่จ่าย สี่หมื่นแปดพัน นี่มีทอนนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีดำเหลืองใหม่สวยมากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ สตาร์ทมือนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะครับ นี่ฮะ เนื้อสีนี่สวยนะครับ ตัวนี้ระบบไมค์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะฮะ หรือว่าแบบเข็มนะฮะ เกจน้ำมันนะฮะ ระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็ก สีดำเหลืองใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่า อยากรู้ราคารุ่นไหนนะฮะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับตัวนี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ